สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตร 3 ตัวบนตรงนะคะ สูตรที่ 4 นะคะ สูตรนี้มีประมาณ 6 ชุดนะคะ FC เดี๋ยวก็ช้างก็ใกล้จะสรุปแล้วนะคะ ตั้งใจดูกันนะคะ เราก็จะไปเอาเทียบสูตรกับหลายๆสูตรกันนะคะ ส่วนที่เอามาตั้งค่ะ ท้ายคอ 2 นะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวก็หน้าคอ 1 ของงวดนี้นะคะ แล้วตัวนี้จะเป็น 3 ตัวบนของงวดนี้นะ ส่วนนี้ก็หน้าคอ 1 เช่นกันนะคะ อีกตัวนี้ก็หน้าคอ 1 นะคะ ตัวนี้ก็หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ ก็จะเป็นของงวดนี้นะ ส่วนอันนี้ 3 ตัวบนของงวดนี้นะคะ FC ดูซ้ำๆนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ มาดูกันเลยนะคะ น่าจะอีกสูตรนะคะ อีกสูตรก็จะมีอยู่สูตร 2 ตัวบนประมาณ 4 คู่นะคะ FC ในคลิปนั้นก็น่าจะสรุปแล้วนะคะ เอา 2 ตัวนี้ค่ะมาตั้งค่ะ 2 4 6 ค่ะ เอา 3 ตัวนี้บวก 2 แต้มนะคะ ก็เป็น 5 ค่ะ 5 6 8 นะคะ ชนกันที่ 6 ค่ะ 3 ตัวนี้บวกกัน 3 ครั้งนะคะ ก็เป็น 9 บวก 5 เป็น 4 ค่ะ 4 5 9 เอา 1 มาบวก 0 บวก 4 คงที่นะคะ ก็เป็น 5 ค่ะ เอา 5 ลดแต้ม แล้วเพิ่มแต้มค่ะ หลัก 10 ชนกัน 2 ตัวนะคะ เอา 3 5 เป็น 8 ค่ะ เอา 8 บวก 6 เป็น 4 ค่ะ 4 6 1 นะคะ คนนี้เลยนะคะ ต่อกันงวดที่ 2 เอา 7 มาตั้งค่ะ 7 9 1 นะคะ เอา 4 ตัวนี้บวก 2 นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ 6 7 9 ค่ะ ชนกันที่ 9 กับ 7 นะคะ เอา 4 ตัวนี้บวกกัน 3 ครั้งเป็น 2 ค่ะ 2 บวก 4 เป็น 6 ค่ะ 7 1 ค่ะ 7 บวก 7 เป็น 4 บวก 4 เป็น 8 ค่ะ 8 ลดแต้มเพิ่มแต้มค่ะ นะ ชนกันที่ 7 นะคะ เอา 6 บวก 4 เป็น 0 บวก 6 เป็น 6 นะคะ 6 8 3 ค่ะ เข้าที่มุมนี้นะคะ ดูงวดที่ 3 ค่ะ เอา 6 มาตั้งค่ะ 6 8 0 ค่ะ เอา 4 ตัวนี้บวก 2 คงที่นะคะ เป็น 6 ค่ะ 6 7 9 ค่ะ ชนกันที่ 6 นะคะ เอา 4 บวกกัน 3 ครั้งเป็น 2 ค่ะ บวก 7 เป็น 9 ค่ะ 904 ค่ะ เอา 8 บวก 7 เป็น 15 เอา 5 มาบวก 4 เป็น 9 นะคะ ลดแต้ม เพิ่มแต้มค่ะ ชนกัน 2 ตัวนะคะ เอา 9 มาบวก 7 เป็น 6 ค่ะ เอา 6 บวก 8 เป็น 4 ค่ะ 4 6 1 นะคะ อันนี้ก็จับคู่เสร็จ ก็เข้าที่มุมนี้นะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ เอา 4 มาตั้งค่ะ 4 6 8 นะคะ แล้วเอา 5 ตัวนี้บวก 2 คงที่นะคะ ก็เป็น 7 ค่ะ 780 ค่ะ เอา 5 ตัวนี้บวกกัน 3 ครั้งก็เป็น 15 ค่ะ มาบวก 9 ก็เป็น 4 ค่ะ 4 5 9 นะคะ เอา 9 มาบวก 5 เป็น 4 ค่ะ บวก 4 เป็น 8 ค่ะ 8 ลดแต้มเพิ่มแต้มนะคะ เอา 6 มาบวก 9 นะคะ ก็เป็น 15 เอา 5 มาบวก 6 เป็น 1 ค่ะ 1 3 8 ค่ะ ส่วนนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ FC สูตรใหม่นะ ฟังให้จบนะคะ เรามาดูงวดที่จะออกนี้นะคะ งวดที่จะออกนี้ที่เราเอามาตั้งค่ะ ท้ายคอ 2 นะคะ แล้วหน้าคอ 1 นะคะ ที่เอามาตั้งนะ ตัวนี้ก็จะเป็น 3 ตัวบนของงวดนี้นะคะ ตัวนี้นะ ส่วนนี้ก็ยังเป็นหน้าคอ 1 ของงวดนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ยังเป็นหน้าคอ 1 นะคะ ส่วนนี้จะเป็นหลักแสน หลักหมื่น หลักพันนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็น 3 ตัวบนของงวดนี้นะคะ FC ดูซ้ำๆนะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ มาช่วยกันบวกเลยนะคะ เอา 6 มาตั้งค่ะ 680 ค่ะ เอา 4 ตัวนี้ 2 คงที่นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ 679 ค่ะ เอา 4 ตัวนี้บวกกัน 3 ครั้งเป็น 2 ค่ะ 2 บวก 9 เป็น 1 นะคะ 1 2 6 ค่ะ เอา 4 มาบวก 4 เป็น 8 ค่ะ 8 บวก 4 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 2 นะคะ ลดแต้ม เพิ่มแต้มนะคะ ทีนี้มาต่อกันหลักหน่วยค่ะ เอา 8 บวก 9 เป็น 7 ค่ะ เอา 7 บวก 8 เป็น 15 ค่ะ 572 นะคะ จับคู่แป๊บนะ อันนี้ capture ก่อนนะคะ FC เฉพาะสูตรนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบหลักสิบนะคะ เราก็เอาแค่หลักร้อยก็พอนะคะ หลักร้อยเขาก็ชนกันที่เลข 6 เนาะ ส่วนหลักหน่วยนี้นะ มันจะมีชนกันหลายสูตรนะคะ อีกสูตรนะเขาจะชนกันที่ 7 หรือ 9 หรือ 5 นะคะ แต่ว่าอีกสูตรหลักสิบเนี่ยเขาไม่ใช่แบบนี้นะคะ อีกสูตรเขาจะเป็น 6 นะคะ หรือว่าเราจะจับคู่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็แล้วแต่ FC นะคะ เดี๋ยวพี่ช้างก็จะมาอีกคลิปหนึ่งจะเป็นสูตร 2 ตัวบนประมาณ 4 คู่เน้นๆนะคะ แล้วก็จะมาสรุปในคลิปนั้นนะคะ ว่าสูตรไหนที่มันชนกันมากที่สุดนะคะ ถ้าสมมติว่า 2 ตัวบนเนี่ยเราก็เอาไปคู่นี้ก่อนนะ คู่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นสองตัวบนนะคะ ถ้าสูตรนี้เขายังมานะคะ เลข 1 นี้ช้างก็คิดว่าเขาไม่มานานแล้วนะ 1 นี้ไม่น่าจะมานะคะ ถ้า 2 นี้ก็ไปชนกับสูตรดับบนของเรา 5 ก็น่าจะชนกับสูตรดับบนของเรานะคะ ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เราก็เอาแค่หลักร้อยก็พอนะคะ FC นะ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะออกอันใดนะคะ ให้ดูย้อนหลังสักนิดหนึ่งนะคะ นี้เป็นสูตรใหม่นะคะ FC งวดที่ 1 เขาจะมาแถวด้านบนแนวกลางนะคะ งวดที่ 2 เขามาแถวด้านล่างแนวกลางนะคะ งวดที่ 3 ก็ยังมาด้านบนแถวกลางนะคะ งวดที่ 4 นี้ แต่อันนี้เขามีแค่ 3 ชุดเนาะ เขามาแบบนี้ ถ้าเขายังจะมานะคะ ก็แบบนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขามาสูตรนี้กันนะคะ ก็เอาแค่ตัวกลางนี้ก็แล้วกันนะคะ แต่ในความฝันนั้นน่ะ ฝันอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปออกงวดไหนนะคะ พี่ช้างก็ไม่กล้าเอาให้นะคะ ฝันอยู่ไม่รู้ว่าเขาจะไปออกหวยลาวหรือเปล่า บางทีก็ฝันแล้วไปออกหวยลาวเลยนะคะ ก็เลยไม่กล้าให้นะคะ FC ก็มีประมาณนี้นะคะ FC เก่าและใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ FC ส่วนนี้ก็ยังเป็นสูตรใหม่นะคะ รออีกคลิปนะคะ พี่ช้างจะมาสรุปให้แล้วนะคะ อีกคลิปเดียวนะคะ อดใจอีกนิดหนึ่ง วันนี้น่าจะเป็นแค่วันที่ 10 เองนะคะ ไม่รู้ว่าจะลงวันหรือว่าเป็นวันที่ 11 หรือวันที่ 12 ไม่รู้ พี่ช้างจะมาสรุปในคลิปนั้นนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ